คุณแม่ท้องกี่เดือนควรซื้อเครื่องปั๊มนมอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะท้องกี่เดือนควรซื้อเครื่องปั๊มนมไว้คะที่จะได้ขนาดกรวยที่เหมาะสมเอาจริงๆจะต้องบอกว่า ถ้าในตอนท้องเนี่ยมันจะยังแบบ เลือกที่มันเหมาะสมเลยเป๊ะๆเนี่ยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เพราะว่าจะต้องบอกเลยว่า หลังจากที่เราคลอดลูกไปแล้วค่ะหัวนมเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่ว่าอะไรใดๆก็จะต้องแนะนำคุณแม่บอกว่าให้ซื้อเครื่องปั๊มนมเพื่อเตรียมไว้ใช้ให้พร้อมหลังจากที่เราคลอดลูกมาแต่จะต้องบอกว่าหัวนมของหญิงไทยนะคะหญิงไทยสวยสุดปังของเรานั่นเองนะคะเนาะหัวนมเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะขนาดไซส์กรวยที่เบสิกพื้นฐานที่แบบซื้อแล้วไม่ค่อยตายไม่ค่อยจมคือเบอร์ 24นะคะแต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะบางคนคือก็เล็กกว่านั้นบางคนคือก็ใหญ่กว่านั้นแต่เวลาที่เราไปซื้อนะคะเนาะเครื่องปั๊มนมนะคะขนาดมาตรฐานทั่วไปแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณ 24 ซึ่งเขาอาจจะแถมกรวยปั๊มนมมาให้เราอยู่แล้วแต่หลักการของเราก็คือว่าเราซื้อเครื่องปั๊มนมที่เขาสามารถที่จะมีกรวยปั๊มนมให้แยกต่างหากเพราะเวลาที่เราคลอดลูกมาปุ๊บแล้วเราปั๊มนมค่ะปรากฏว่าเฮ้ยหัวนมเราใหญ่เกินกว่าเบอร์ 24 ไปแล้วเราจะได้แบบทักนะคะไปที่แบรนด์เครื่องปั๊มนมนั้นแล้วเราซื้อนะคะเนาะ สายชากาแฟที่แท้ถูกแล้วเรานะคะเนาะ ซื้อเฉพาะในส่วนของกรวยปั๊มนมของเราเอามาใช้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหากให้แนะนำนะคะถ้ามีงาน BBB งานแฟร์อมรินทร์แม่และเด็กอะไรพวกนี้ค่ะเซ็นทรัลอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าไปจอยได้ไปจอยแล้วไปดูโปรจึ้งปังนะคะเนาะแล้วก็เลือกแบรนด์ที่เขาบอกว่าประกันเริ่มขึ้นนะคะตอนหลังคลอดนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกขนาดกรวยปั๊มนมนะคะได้ซึ่งทั่วไปแล้วเขาจะมีการแถมส่วนใหญ่ถ้าที่แถมนะคะจะเป็นเบอร์ 24 ให้เราอยู่แล้ว
หากคุณแม่อยากได้ขนาดกรวยปั๊มนมที่ใกล้เคียงหัวนมตอนคุณแม่คลอดลูกมาแล้วนะคะก็แนะนำให้คุณแม่ค่ะไปเลือกซื้อขนาดกรวยปั๊มนมนะคะตอนไตรมาสที่3นะคะก็คือตอนท้องได้ประมาณ 7-8 เดือนนี้ค่ะหัวนมของคุณแม่ก็จะมีขนาดนะคะใกล้เคียงกับตอนที่คุณแม่คลอดลูกมาแล้วค่ะก็ไปเล็งๆแล้วก็จับจองนะคะซื้อน้องนะคะมาเตรียมไว้ให้พร้อมใช้นะคะตอนเจ็บท้องคลอดเมื่อไหร่นะคะก็จะได้หิ้วไปโรงพยาบาลได้เลยทันทีค่ะ
โอเคไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าเอาแบบที่แบบโอเคเลยคือหลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้วนะคะเนาะแล้วลูกเราเริ่มดูดเต้านมของเราเนี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นไซส์นะคะเนาะของหัวนมที่เที่ยงตรงแล้วก็เลือกขนาดกรวยปั๊มนมได้เหมาะสมที่สุดนะคะโอเคแม่ตอบให้แล้วนะอมรินทร์ไปไหมอะ อมรินทร์เขาจัดที่ไหนอะไปไหมคะที่กทมจะมีงานอมรินทร์เนาะแล้วก็มีงาน BBB นะคะเนาะเอ้ยไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าก่อนจะมีใครชวนเราไปหรือเปล่าก็ไม่รู้